เอา สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ตะเว็นกำลังสิตก <coughs> เมื่อคืนฝนตกอยู่เบิดคืน เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งน้ำพุ้นนะ จะบ่ให้มันล้น จะได้มื้อเช้าล้นสายายแก้วบึ้มๆ ปลาหนีเบิด <laughs> นะ เบิ่งน้ำ อ่ะ ยืดตามน้ำแล้วเขาก็ได้นะครับ เป็นนาแปลงเก่าน่ะ ที่ว่าได้น้ำขี้งัวเนี่ยล่ะนะ แต่ตกมาปีนี้งัวยังบ่หลายเนาะ ขี้งัวก็สิไหลลงมาได้ส่ำใดเท่านั้นแหละ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าหว่านลาลา มา หว่านลาลาหมายถึงว่าหว่านซ้าเนาะนะครับ บ้านเขาจนเขียวเบิดแล้ว ท่งนี้หาก็สิได้มาหว่าน เนื่องจากว่าเจ้าของนาเพิ่นเสียนะครับ ซั่วสิเคลียร์กันได้ว่าผู้ใดสิเฮ็ดนะครับ แต่ก็ถือว่างามอยู่ พี่น้อง เซียนเบ็ด หากว่าว่างมือไปมื้อวานมื้อก่อนนี่ ปลาออกจากสายายแก้ว <laughs> ตกมาอยู่นี่ พากันใส่เบ็ด มีแต่ผู้มันหมาน ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาดุก ปลาตะเพียนนะ แต่ปลานิลบ่เห็นเนาะ มันบ่ออกบ่ หรือมันเบิดบ่จักนะ ฝนคักฝนเนี่ย ฝนแฮงอีหลีพี่น้อง ดูนะ น้ำลวดทางเลย เพราะว่าในสวนยางน้ำบ่มีหม่องไปพี่น้องนะครับ เพราะว่าทางหน้าเพิ่นก็ไปถมดินลัดแล้ว ถมดินลัด เพราะน้ำขังสวนยาง มันบ่มีหม่องไป มันก็ท่วมถนนลัดมาหาสระของชาวทุ่งนี่ละบัดนี้ สระชาวทุ่งก็ปิ่มน้ำใส่ตัวพุ้นนะครับ เดี๋ยวตกแล้งนี่ละ สิเฮ็ดคลองใส่ไก่ระบายน้ำออกไป สิบ่ได้ให้มันปิ่มน้ำนะครับ ตัดสินใจแล้ว บ่เฮ็ดบ่ได้นะครับ เสียหาย เบิ่งพี่น้อง น้ำ ไอ้ถนนเส้นนี้ก็สิขาดนะครับ คันเฮาบ่เฮ็ดน้ำ บ่เฮ็ดคลองระบายน้ำออกไป ถนนเส้นนี้ขาดแล้วยุ่งนะครับ เพราะว่าทางในสิเที่ยวบ่ได้เลยนะ พุ้นน่ะ น้ำไหลลัดทางพี่น้องนะครับ เพราะว่าข้างในก็เป็นแปลงของพี่สาว พี่สาวพี่เขยหลานเนาะ เขามาเที่ยวนี่นะครับ ถ้าน้ำมันถนนนี่ขาดก็คือจบเลยพุ้น เซาะไปเรื่อยๆนะ ลงสาชาวทุ่งพุ้นบ่นี่ นี่จั่งใดล่ะ คงจะต้องได้ขุดร่องระบายน้ำ เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ลงพู้น ลงทงอัน ลงไปทางทงนาพุ้น ลงไปทางป่าหญ้า ฝนแฮงน้ำแฮงพี่น้อง โอ้ กล้วยตานี ออกหมากแล้วพี่น้อง ออกหมากแล้วกล้วยตานี อันนี้พาพี่น้องมาเลาะๆ น้ำหึม ฝนแฮง โอ้ กล้วยนะครับ อันแปลงกล้วยนั่นอยู่ข้างบ้านนะ ของชาวทุ่งเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นคันนาใหญ่เนี่ย นะ พาพี่น้องเลาะนะครับ นี่คือสภาพสวนนะครับ ช่วงหน้าฝนจะประมาณนี้ ช่วงหน้าแล้งก็จะไปอีกแบบ โอ้ หกพี่น้อง หก เนี่ยได้คลองใส่ไก่ใส่เกยละ เพราะเนี่ยอาจจะแปลงเป็นสวน หรืออาจจะแปลงเป็นนาบ่จักตัวนี้นะครับ ปลูกข้าวไว้กินก่อน ตั้งแต่ซื้อข้าวกินมา 2-3 ปีแล้ว โอ้ บ่ไหวพี่น้อง ข้าวราคาแพง ตะไคร้ ตะไคร้นะครับ เอาตะไคร้ไปให้ยายแก้ว ยัดปากปลา ยายแก้วสิเฮ็ดอันปลานึ่งมะนาวว่าซั่น ฮะ เอาตะไคร้ไปนำเนาะ โอ้ เอาเป็นตาดับใช่ไหม นี่เอาเป็นตาดับแต่ตะไคร้ <laughs> เอาบ่เป็นหยัง หลาย ตะไคร้เฮาหลายอยู่ หมู่ผักติ้วมีให้กินตลอด หลังจากตัดต้นใหญ่ลงพุ่น ยอดเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ย ยอดเต็มเลย ชะอมก็ตัดลงเนี่ย เพราะว่าขืนปล่อยให้สูงขึ้นนี่กินบ่ได้แน่นอน ไม่หยังนี่ ปาด บักพริกต้นนี้อยู่กลางป่า หมากเสย พุ้นน่ะ ป่าห่มมันบ่ได้มีผู้ใดเบิ่ง ที่พ่อแม่เบิ่งน้ำ สภาพสวนก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าหมากพริกนี่ โอ้ ดกสุดยอดพี่น้อง หมากพริกยายแก้วดกสุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ พุ่มเดียวเด้อเนี่ย ปลูกตั้งแต่ปีกายเนี่ยนะครับ พุ้นน่ะ นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำเฮานะครับ มาได้น้ำวิตามินเสริมเข้าไป ไปแห้งดกแห้งบาดเนี่ย พุ้นน่ะ พุ้น หมากพริกอะ นี่พุ่มนี่จนล้มนะครับ อันล้มนี่ไม่ยังเด้ ล้มหนักมากก็เถอะ พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะหมากของเขา พุ้นน่ะ พริกเขียวนะครับ พริกที่เขาใส่ส้มตำอะ คักเนี่ย พุ้นน่ะพี่น้อง มีแต่หมากตลอด ได้สูตรปุ๋ยดีใส่ อ้าว ปีหน้าเฮ็ดสวนพริกขายบ่ <laughs> หมากดีปานนี้ อ่ะ คลองระบายน้ำพี่น้อง เนี่ยมันล้น เมื่อมันล้นมาก็จะต้องระบายออกแล้วบัดนี้ ระบายออกไปเลยนะครับ พุ้น โต่งลง ลงพุ้นละ ลงไปหาโต่งพุ้น แล้วจะไปส่องเบิ่งว่าโต่งเขามีปลาบ่ <coughs> ดกคักดกเนี่ย พริกก็ได้ พี่ ทางพี่พี่น้อง นี่ กำลังติดหมากเลย นี่ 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 เห็นบ่เนี่ย เป็นจีจีกันอยู่นี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าเป็นจีจีกันอยู่ คือหัวหนอนนี่ พุ้น โอ้ ปุ๋ยอันนี้ถืกกับบักพริกอีหลีพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 แม่นบ่เลย มาพี่น้องเบิ่งนี่ พุ้น ต้นใหญ่ต้นสูงจนล้ม อันที่มันล้มนี่ก็คือมันหนักหมากเนี่ยล่ะ ดินล้มเนี่ยล่ะ เฮ้ย ต้นนี้พี่น้อง จุดไฮไลท์ จุดไฮไลท์ของสวนเฮา ต้นนี้พี่น้อง กินบ่ทันสุกเต็มต้นก็มี เดี๋ยวสิได้เก็บไปใส่ถุงพลาสติกไว้กินหลายมื้อเนาะ ครับ บางเทื่อฝนตกรินคร้านมาเก็บ โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรนี่สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ บ่ว่าแต่ต้นนี้ ต้นนี้คือกันพี่ เบิ่งหมากของเขา พุ้นน่ะ คักเลยปุ๋ยอินทรีย์เฮา พุ้น มองได้เป็นต้นบักพริกนี่ออกหมากจนเบิดเอาโลด นะ ไปเบิ่งโต่งยายแก้วดู มีปลาบ่ อ่ะ มาฮอดแล้วพี่น้อง มีบ่ มึงดู โอ้ ปลาซิวขาวอากลาก ปลาอันนั้น ลูกปลาเข็งน้อยพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลูกปลาเข็ง ลูกปลาเข็ง พุ้นน่ะ หาน้ำมาจากเบาแล้วเนาะ มื้อเช้ายายแก้วมาเอา ได้ปลาขาวนาไปตั้งหลาย อะไรคือเก่า จุดประสงค์ก็คือระบายน้ำออกละ ปลาเปื่อยนั่นก็ กูได้มาฆ่าสเนกไว้นี่บ่เนี่ย แม่สเนกกินปลา สงสัยตีนขวัญยายแก้วเลยเนาะ ตายเอเลียด สเนก <laughs> งูพี่น้อง งูกินปลานะครับ นี่ละ แล้งสิมาเนี่ยละ สิมาเมี้ยนเพิ่น ร่องระบายน้ำ นี่ หมายตาไว้แล้ว เบิ่งไว้แล้วบาดนี้นะครับ บ่เฮ็ดบ่ได้ดอกนะครับ รถถนนขาดยากอีก ทั้งพี้ก็น้ำ ปีนี้ฝนเร่งคักขนาดพี่น้องนะครับ น้ำเนี่ย ปิ่มฝั่งเลยนี่ เจือฝั่งเลย เห็นบ่นี่ น้ำ เอาคลิปนี้เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ เอาเห็นหน้าผู้ถ่ายได้จังได๋ เขาว่าจะเป็นคลิปไผดอก ว่าเจ้าของช่องจะผู้ใดดอก ว่าเจ้าเขาลบถิ่มซะละนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ